พี่อีกพี่พี่พี่เป็นพี่เป็นอะไรอะครับพี่
เอ้ยมีอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก แล้วก็ไร้สติด้วยเอ้ยโอ้โหนะฮะกลับมาสู่เบรกที่สองครับกับรายการ
<laughs> ครับ
mLOVEscene นะครับรายการสำหรับคนรักความบันเทิงนะฮะวันนี้ยังอยู่กับนี่เลยครับคุณบินวีรกิจนะฮะหรือคุณถั่วนั่นเองไม่ใช่นะฮะคุณบินเป็นนะฮะ
ครับผม ฮะ ครับ <laughs> ฮะ ฮะ
บินเป็น
เป็นเป็นอยู่คือแล้วกันครับพี่เป็นคนอยากรู้อยากเห็นอ่า
นี่นะครับ เป็นคนอยากรู้วันนี้เนี่ย ใช่ครับวันนี้เราพามาที่ท้องฟ้าจำลองนะฮะเป็นไงฮะค่าเข้าที่นี่เนี่ยพี่ไม่เคยมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้จ่ายด้วย
ครับผม โหถูกมากเลยครับเด็กยี่สิบบาทผู้ใหญ่สามสิบบาท
เท่าไหร่ ครับ โอ้โห
ได้ความรู้กลับไปเกินราคาแน่ๆอ่า
ใช่แล้วนะฮะมาที่ได้ความรู้ครับผมมาแป๊บเดียวผมรู้เลยข้างหลังเนี่ย
ครับ รู้ว่าอะไรครับ
ก็เป็นเครื่องเล่นเปตองนะฮะ
ไม่ใช่พี่
เอา อะไรฮะ
มันคือเครื่องเล่นที่เกิดจากการถ่ายทอดพลังงานอ่า
นี่แหละครับก็คือจากข้างบนลงมาข้างล่างมีพลังงานมาฮะ
ครับผม
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ
ทำไมครับพี่
อาจจะมีพลังงานอยู่ข้างหลังก็เป็นได้
<laughs> เรื่องจิตสัมผัส
เออนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้เรารู้เรื่องของท้องฟ้าจำลองเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราเดินดูกันก่อนนะฮะไป
ครับ ครับผม อันนี้เลยครับพี่เจ๋งมากกิมบอลมันเป็นเหมือนเครื่องเล่นเนี่ยต้องดูคือมันเป็นเหมือนเครื่องเล่นที่ทำให้เราสัมผัสเหมือนเราอยู่ในอวกาศนะครับ
ไหนอะ อะไรอะ อืม
คืออยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงอ่าอยากลองไหมพี่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง อยากลองดิ
ไปเลยนี่อันนี้เลยเจ๋งมาก
อ่าฮะพี่ครับผมอยากไปอวกาศครับพี่
<laughs> เนี่ยต้องให้พี่เขาช่วยพาไป
ไปได้ไหมฮะ คุณผู้ชมครับผมจะไปท่องอวกาศแล้วครับเริ่มนะครับ
ฮะ
อวกาศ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 เอา
อวกาศท่องอวกาศไม่ใช่ไม่ใช่ท่องอย่างนั้นต้องท่องเที่ยวไปพี่
เอาไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อโอเค อ๋อไปแล้วครับ อือหือ
อ่า
แหมขึ้นนั่งนี้นะฮะ
ผิดด้านผิดด้านผิดด้าน
อ๋อ อันตรายไหมพี่
มากครับ
ฮะ
ความจริงแล้วอันตรายมากแต่ว่าพี่เขาไม่บอกก็คือเคยมีเด็กหล่นหัวแตกมาแล้วพี่หูนี่แหว่งเลยอ่ะ <laughs> เป็นไงบ้าง
โอ้แต่แล้วโอ้โหหลายชั้นด้วย
ความรู้สึกที่กำลังจะได้ท่องอวกาศเป็นไงบ้างครับพี่
เออ รู้สึกเหมือนวันนั้นของเดือน ฮะ
พร้อมไหมครับ
เออพร้อมครับรู้สึกเหนื่อยหนักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรา
พร้อมนะครับ เดี๋ยวผมลงไปรอข้างล่างให้กำลังใจอยู่ข้างล่างพี่รู้สึกยังไงเห็นดาวกี่ดวงพี่บอกผมด้วยทำใจดีๆโอเคนะพี่ไม่ร้องไห้นะพี่นะคนดูอยู่เยอะนะพี่นะโอเคครับ
เอาเหรอ โอเค โอเค นะครับ
ยังพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเย็นเย็น
เป็นไงบ้างพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> ลุยเลยพี่ต่อ
อ๋ออ๋อเร็ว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 
เชิญครับขอต้อนรับกลับสู่ประเทศไทยครับพี่พี่ถ่ายรายการนะครับตื่นพี่พี่ครับ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เออธรรมดามากใช่ไหมพี่
พี่ชินอยู่แล้วเธอเป็นใครอ่ะ ฮะ
อยู่นี่ผมอยู่นี่
เฮ้ย
ผมนึกว่าจะแน่
ไม่เห็นจะโอ้โหพี่ระบายเรื่องแย่โดดเลยบอกเลยว่า
ฮะ ใส่แว่นด้วย เป็นเป็นคนสุภาพครับท่านผู้ชมมาถึงก็พับเพียบก่อนเลยไงครับพับเพียบก่อนเลย
เออเอาพี่ขึ้นไปด้วย
อ่ะ เดี๋ยวครับพี่ อ่า
น้ำลอกมาน้ำบ่งน้ำเดิมน้ำบ่งบินวัดพี่แล้วพี่ขอวัดบีนบ้างนะฮะอ้าว
วัดอะไรครับพี่ครับ
บีนต้องขึ้นบ้างครับ
ผมลองไปแล้วพี่
คุณผู้ชมยังไม่เห็นไม่อยากเห็นบีม
จะดีเหรอครับพี่
มาดูว่าไอ้ผมผมบีนเนี่ยยังอยู่ในทรงเดิมได้หรือเปล่าในตอนที่แบบว่าทำแบบนี้
ฮะ ว่าว่าว่าเจลที่ผมใส่เนี่ยมันจะเนียนจริงหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าบีนต้องใส่แว่นนี้ด้วย
โอเคครับ โอ้โห
แล้วนะครับถึงว่าไปอวกาศแบบสามมิติจะเป็นยังไง
ฮะ ครับโอเค
เดี๋ยวขออวยพรนะครับให้บีนนะครับ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนอพอลโลสิบเอ็ดแล้ว
ใช่แล้วครับ
ครับ
ขอให้บีนนะครับเ, เดินทางโดยประสบอุบัติเหตุนะฮะ
ฮะ พี่
ไปกลับขอให้ตายหมู่ไปหมู่ขอให้ตายเดียวลดความสำคัญให้เราตายคนเดียวครับ
นี่นี่พี่เป็นห่วงผมมากเลยนะ
เป็นห่วงฮะ
น้ำตาผมจะไหลแล้วเนี่ยตาแดงมากเลย
บีนเอ่อ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเอาใบเซ็นโอนรถมาให้พี่เลยโอนลอยไว้ก่อน
ฮะ
แล้วพวกประกันเนี่ยผู้รับผลประโยชน์เนี่ยมียัง
ฮะ มีครับแล้วก็มีหนี้อีกแปดล้านที่คือค้ำไว้แปดล้านพี่พี่เอาไปเลย
โอเคเลยเดี๋ยวให้เขาตามไปเก็บที่อพอลโลนะฮะ
โอ้
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้
เอาอีกเร็วกว่านี้ เอาเร็วอีกเร็วอีกพี่ครับขอไปดาวยูเรนัสครับพี่ครับ
โอ้ยนะ
ยังไม่เอาหยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดเอาพี่ไปอีกผมช่วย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  ถามความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงฮะ
อาการดีมากเลยครับ
เห็นไหมครับบีไม่มีอ่ะอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลย
เป็นโรคลิ้นเปลี้ยไปแล้วนะครับแหม
สบายมากผมอยากรู้ว่าคนที่เขาไปท่ออวกาศอะเขาจะมึนอย่างเราจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ โอ้ย
ครับพี่ โอ้โห
เอาเร็วกว่านี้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 
ไปแล้วครับ ฮะ ฮะ
โอ้โห
โอ้ อ่ะ ไปละโอ้ย
เอาละครับเราเชียร์น้องๆนะครับตอนนี้เรามอบความรักให้เด็กเหมือนเราจะเป็นนางสาวไทยเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องความรักจริงๆกันดีกว่าความรักความชอบนะครับในช่วงนี้ครับ
อ่ะฮะ ครับผม
Love Story ครับ
ครับ
เอาละครับช่วง Love Story นะครับมานะฮะถ้าเกิดคุณเคยดูเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะมาล้วงแคะแกะเกานะครับ
ครับ เรื่องแคะแกะเก่าเลย
ใช่ครับผมเริ่มจากล้วงเลยเฮ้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 ยไม่ใช่เกี่ยวนะ
โอ้พี่ไม่ได้ตั้งตัวด้วยใจหายแวบเลย
หมายถึงว่าล้วงหัวใจนี่แหละครับเรื่องรักๆนะฮะ
อ๋อน้องหายใจจับหัวใจ ฮะ
มีคนเขาบอกมานะฮะวงในเขาเมาส์ว่านะครับคุณบินนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ
ชอบอวดอวัยวะนะครับและภูมิใจมากกับอวัยวะทรงกระบอกของตัวเองคืออะไรฮะ
เท้าครับผมไม่ได้ชอบโชว์แต่ว่าผมแค่ภูมิใจกับเท้าผมนะ
ภูมิใจกับเท้าทำไมฮะ
ครับ แบบคือผมได้คุณแม่ผมมาเยอะเท้าผมมันจะเรียวหน่อยจะไม่แบะแบะอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ เท้าเดียวแล้วไม่แบะรองเท้าเท้าเล็กไหมฮะ
ฮะ เท้าเป็นคนเท้าเล็กมากครับ
ชอบไปแล้วนี่ชอบนิ้วเท้าประหลาดมากแล้วไอ้ที่ไม่ชอบล่ะ
ครับ ก็คืออย่างแรกเลยนิ้วมือ
ทำไมฮะ
นิ้วเท้านิ้วเท้าเล็กแต่คือมือเนี่ยมันมือผมเล็กแล้วก็สั้นมากนี่ครับ
แล้วนิ้วมือ นี่เลยฮะ
ฮะ
นี่ต้องขอวัดหน่อยนะฮะจริงผมก็ไม่ค่อยใหญ่แต่ว่ายาวนะฮะ
นี่สั้นมาก เดี๋ยว <laughs> นี่ครับพี่
นิ้วนิ้วนิ้วผมนิ้วผมนิ้วผมนะนะ
ฮะฮะอ๋อโอ้นี่ผมสั้นกว่าหน่อย
พอได้ทางยาวหน่อยนะฮะเห็นเป็นผู้ชายที่เล่นแบบว่าบทก้าวร้าวโดน
ฮะ ก้าวร้าวครับพี่ฮะ
อ่า ก้าวร้าวนะครับแทบจะโดนแม่ค้าเอารองเท้าตีหน้านะฮะแต่ว่าอยู่บ้านครับไม่น่าเชื่อฮะทำกับข้าวด้วยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ ทำกับข้าวครับ
เมนูนี้เป็นเมนูแบบแปลกๆชอบแบบอาหารฟิวชั่นนะครับ
ฮะเป็น fusion food แบบโอ้โหดูอลังการมากไข่เจียวใส่มะม่วงเปรี้ยวอย่างเงี้ยครับ
ยังไงฮะ ยังไงฮะ เดี๋ยวเรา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 นี่มันคืออาหารจากชาติไหนเนี่ย
<laughs> ทาสผมเนี่ยนะพี่เป็นเป็นแค่จินตนาการเด็กๆว่ามันต้องมันต้องอร่อยไข่เจียวไมคอมมู
ครับ โอ้ไมคอมบุเลยนะฮะ แล้วเป็นไงฮะรสชาติ
ฮะ ก็กินไม่ได้ไงครับหมาก็ไม่กินครับ
กินไม่ได้นะฮะ หมาวิ่งหนีเลยทีเดียว
หมาวิ่งหนีครับผม
แล้วมีเมนูไหนแปลกๆไหมฮะ
เมนูแปลกๆอ่ะก็ต้องเป็นผัดมาม่าใส่ซอสมะเขือเทศครับ
ผัดใส่ซอสมะเขือเทศด้วยนะครับมีใส่ไส้กรอกไหม
ฮะ ครับ มีใส่ไส้กรอกไส้กรอกไม่จะธรรมดาไปผมก็จะใส่เป็นแบบไข่ต้มมันจะมีไข่สมุนไพรในเซเว่นพี่เคยเห็นไหมอ่าอะไรอย่างนั้นอ่ะโอ
อ่าดำดำดำนะไข่ดำนะโอ้โห้
ย
เวลาเจอสาวก็ไม่ข้ามเลยกินข้าวดูหนังเที่ยวผับไป
ไป
กินมาม่าบ้านพี่
กินมาม่าบ้านพี่ไม่เที่ยวไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับผม
เออนะครับชอบทำอาหารให้นะฮะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้เนี่ยถามเรื่องความรักหน่อยตอนนี้เนี่ยได้ยินมาว่าเรามีสาวในสเปคด้วยทีเด็ดเลย
ฮะ ครับ สาวในสเปคมี
เจอเจอยังไง
ต้องต้องถามก่อนนี่เราจะสเปคเดียวกันผมนี่ชอบผู้หญิงหมวย
หมวยนะฮะ
ผู้หญิงดัดฟันอย่างเงี้ยขาวๆหน่อย
แต่ฟัง นะครับเมื่อหมวยขาวๆนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่านึกมาได้สักคนหนึ่งเนี่ยได้ยินว่าเราชอบแบบนางเอก
ครับ
จี ที เอส อยู่คนหนึ่งน้องปันปัน
อ่าน้องปันปันเลยครับน้องปันปันน่ารักมากฮะ
ชอบ จริงเหรอเคยเจอตัวจริงไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ
คือทุกวันนี้มีแฟนไหมฮะถามถามตรงๆเลย
ไม่มีครับเอ่อถามโกงๆเลยนะตอบโกงๆเลยนะก็มีคนที่คุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า มีคนที่คุยกันอยู่นะคุยอย่างเดียวนะ
ฮะ คุยอย่างเดียวครับคุยอย่างเดียวฮะ
ถ้าเกิดสาวๆเข้ามาอารมณ์แบบหน้าตาเหมือนน้องปันปันเนี่ยเรายังรับอยู่ไหม
รับครับ
รับครับเลยนะ
รับเลยครับ
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ฮะ <laughs> ใจง่ายมากครับใจง่ายมาก
นะครับมา เอาละครับมาคุยเรื่องหนังมางดีกว่านะครับช่อง M Channel นะครับช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด
ครับ ครับ เอ็มชนะ ฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
คุณเนี่ยชอบดูหนังไหมฮะ
ชอบมากครับ
หนังที่ชอบดูแนวไหนฮะ
ต้องแนวนี้เลยครับ The Lord of the Ring อะไรอย่างงี้ The Lord of the Ring
เอ อ ครับ
Gla- Gladiator อะไรอย่างงี้
Gladiator นะฮะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเพิ่งเพิ่งซื้อซีดีมาดูครับ White House Down ฮะ
ชอบดูหนังแอคชั่นหนังวางแผนหนังแบบว่าหักมุมใช่ไหม
อ่าอ่าชอบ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 มากครับ ชอบมาก
อืมอ่ารับบทสักสักเรื่องหนึ่งนะอยากเข้าไปอยู่ในหนังนะฮะที่เคยเคยมีคนรู้
ครับ ฮะหนังนะ หนังอ่า
อ่าสักเรื่องหนึ่งเข้าไปเนี่ยอะไรดี
Gladiator ครับ
Gladiator
ใช่ เนื้อเรื่องแล้วคือมันไม่ได้แอคชั่นอย่างเดียว
ครับ
คือมันก็มีดราม่าเข้ามาด้วยอ่า
อืมนะฮะ เอาละครับแหมช่วงนี้เราคุยเรื่องรักๆไปแล้วนะครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราไปท่องอวกาศกันนะฮะไปกันเลยนะครับล่องลอยกันเลยทีเดียวนะครับเราจะไปดูไฮไลท์นะฮะของเอ่อ
ครับ ครับ ลอย ฮะ ฮะ
นี่นี่เราแวะสี่แยกแล้วเราเขายกให้เราเลยฮะ
ฮะ <laughs> ไม่ได้ขายพวงมาลัยฮะ
เราไปดูไฮไลท์นะครับของท้องฟ้าจำลองกันนะครับเบรกหน้าครับ
ครับผม ครับผม
คุณผู้ชมครับนี่คือสถานที่เดียวในประเทศไทยที่แบบว่าจำลองนะฮะท้องฟ้านะครับทั้งจักรวาลทางช้างเผือกของเรานะฮะ
ฮะ ฮะ
นี่เราจะได้ดูดาวแบบเสมือนจริงนะครับ